เราจะให้โมเอะจังนะคะไปแก้แค้นก่อนนะคะคนชั่วๆแบบนั้นเนี่ยไม่ควรจะลอยนวลนะคะถ้าเราหาคนช่วยล่ะมันน่าจะง่ายกว่านี้นะฮ่าฮ่าฮ่าจัดการมาเลยค่ะ เอ้า ไหนจ้าไหนจ้าเหลือใครบ้างเธอนำหน้าพวกเราไปเลยตอนนี้พวกเราอะมากันเต็มเลยล่ะโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหไหนฉันขออุ้มหลานหน่อยนะฉันดีใจนะที่เธอไม่รังเกียจฉัน
Damn.
ต่อจาก part ที่แล้วนะคะที่เราเนี่ยได้บอกไว้ท้ายคลิปนะคะว่าเราจะไปแก้แค้นนะคะให้กับยันจังเนาะเมื่อคลิปที่แล้วเนี่ยยันจังนะคะก็ได้ตั้งครรภ์นะคะทั้งหมดเจ็ดเดือนแล้วนะคะและตอนนี้ยันจังก็ไม่ได้พันท้องแล้วนะคะยันจังเนี่ยค่อนข้างที่จะท้องโตมากๆเลยนะถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะที่ผ่านเรื่องราวเรื่องนี้ไปได้คนเดียวนะคะและก็แน่นอนนะคะว่ายันจังเนี่ยใกล้จะคลอดลูกแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่ยันจังจะคลอดลูกเนี่ยเราจะให้โมเอะจังนะคะไปแก้แค้นก่อนนะคะคนชั่วๆแบบนั้นเนี่ยไม่ควรจะลอยนวลนะคะเธอนอนพักอยู่ที่นี่ก่อนนะเพราะว่าเธอเนี่ยจะต้องเต็มตัวคลอดลูกแล้วส่วนฉันน่ะมีธุระที่ต้องไปจัดการก่อนนะเอาล่ะได้เวลาเอาคืนพวกมันแล้ว เอแต่ว่าเราเนี่ยจะไปเอาคืนยังไงดีล่ะคะอันดับแรกเลยนะคะการที่เราเนี่ยจะเข้าไปบุกรังของพวกมันเนี่ยเราต้องมีแผนการก่อนนะคะแล้วถ้าเราจะใช้อุปกรณ์เนี่ยเราไม่น่าจะไหวนะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะโดนลุมเยอะมากๆเลยนะเราลืมไปเลยนะคะว่าถ้าตัวละครเนี่ยได้มีการต่อสู้เนี่ยมันจะแปลงร่างเองค่ะจนกลายเป็นอเวนเจอร์เอ้ยงั้นเราก็ไปทั้งแบบนี้แหละค่ะอีกไม่นานพวกมันน่ะก็จะได้รับผลกรรมแล้วตึงตึงดึงดึงดึงตึงตึงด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 ึงฮ่าฮ่าฮ่ารีบไปดีกว่าเรามีเวลาจัดการพวกมันเนี่ยแค่ไม่กี่นาทีเองนะเอ๊ะหรือว่าเรา ควรที่จะต้องหาคนช่วยถ้าเราหาคนช่วยล่ะมันน่าจะง่ายกว่านี้นะเอาไงดีล่ะถ้าไปคนเดียวเนี่ยก็เสี่ยงเหมือนกันนะคะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าในรังของพวกมันน่ะมีทั้งหมดกี่คนเอางี้เดี๋ยวปอจะมาใช้พลังนะคะหรือว่าอำนาจของตำรวจเนี่ยช่วยด้วยดีกว่านะโดยการที่เดี๋ยวปอจะให้ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในสอนอเนี่ยวิ่งตามปอมาค่ะ เออสวัสดีค่ะคุณตำรวจค่ะหนูมีอะไรจะให้คุณดูด้วยค่ะแต่ว่าคุณน่ะจะต้องตามหนูมานะคะนี่ได้แล้วเราได้มาหนึ่งคนแล้วสวัสดีค่ะพี่ผู้ชายหนูมีอะไรจะให้ช่วยด้วยค่ะถ้าพี่ตามหนูมาเนี่ยพี่อาจจะได้ผลงานก็ได้นะคะตอนนี้เราได้คนช่วยนะคะเป็นตำรวจทั้งสองคนเลยค่ะดูสิทั้งสองคนนะคะมีกระบองด้วยอะรอบนี้ไอ้พวกแก๊งนักเลงนะคะไม่รอดแน่นอนตามหนูมาเลยค่ะพี่พี่ตำรวจนี่เดี๋ยวหนูเนี่ยนะจะพาพี่ๆเนี่ยไปบุกรังแก๊งยากุซ่าค่ะนั่นไงมันอยู่ตึกนั้นค่ะคุณตำรวจพวกมันน่ะนะคะมีอาวุธอะที่ผิดกฎหมายด้วยแหละแล้วพวกมันเนี่ยนะก็ทำไม่ดีกับผู้หญิงมาเยอะเลยล่ะไอ้หนู รอฉันด้วยฉันวิ่งตามไม่ทันหนูรออยู่แล้วค่ะมาแล้วทุกคนปอมีวิธีค่ะเดี๋ยวปอจะรีบบินเข้าไปก่อนแล้วกันนะคะ แล้วก็ค่อยวาร์ปตำรวจนะคะไปข้างในค่ะ เข้ามาแล้วแล้วก็ทำการกดวาร์ปนะคะให้ตำรวจเนี่ยตามปอมาเลยนะปึ๊บปึ๊บ นี่ไงเขามากันแล้วเอ้าอะไรกันน่ะ <laughs> ทำไมตำรวจกับยากุซ่าไม่ตีกันล่ะคะอ๋อหรือว่าต้องทำให้พวกมันเนี่ยตีเราก่อนหรือเปล่างั้นก็ดีเลยทุกคนลุย ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยคือนี่ เอาล่ะรู้สึกว่าวิธีนี้นะคะจะได้ผลนะคะก็คือตอนนี้ตำรวจเนี่ยนะไล่ตีพวกมันแล้วค่ะจัดการมันเลยค่ะคุณตำรวจ เอ้าแต่ว่าตอนนี้ตำรวจเนี่ยแปลงร่างเป็นโรบอทแล้วนะคะทุกคนอุ้ยอุ้ยเอาแล้วเอาแล้วสู้มันเลยค่ะสู้มันว้ายโอ้โหพลังโคตรน่ากลัวเลย ตอนนี้ตำรวจท่านนี้นะคะเอาอยู่ค่ะจัดการมาเลยค่ะ เอ้าตำรวจนายนี้นะคะถือว่าทำหน้าที่ได้ดีเลยนะคะเพราะว่าคนเดียวนะคะก็คือเก็บเกือบหมดตรงนี้เลยนะเอาล่ะไอ้นี่โดนนี่แน่ <laughs> อุ้ย ไหนอะโถทางคุณตำรวจคุณทำดีแล้วนะคะขอบคุณที่มาช่วยหนูนะท่านนี้นะคะก็ไม่รอดเหมือนกันนะขนาดว่าใช้ปืนแล้วอ้าวเดี๋ยวตำรวจเกิดใหม่ พระเจ้าช่วยคืออะไรอะ ทำไมพวกเขาถึงส่องไฟนะคะไปที่ตำรวจท่านนี้ล่ะคะนี่พวกคุณโจรน่ะยังอยู่ข้างในอยู่เลยนะคะเชื่อหนูเถอะค่ะว่าข้างในอ่ะยังมีอีกนะคะถือว่าเราเนี่ยฉลาดนะคะเพราะว่าเราอ่ะแทบไม่ต้องลงมือเลยนะคะทุกคนไหนจ้าไหนจ้าเหลือใครบ้างเธอนำหน้าพวกเราไปเลยตอนนี้พวกเราอ่ะมากันเต็มเลยล่ะยังไงตำรวจเนี่ยนะก็ชนะพวกนี้แน่นอนนี่เลยข้างในนี้เนี่ยมีตัวบอสด้วยล่ะนี่ไงเต็มเลยค่ะจัดการมันเลยโอ้ยเจอบอสแล้วเอ้ยทุกคนต้องรีบหนีก่อนนะคะทุกคนไปแล้วหนีก่อนแล้วโอ้โห บอกเลยว่าข้างในนะคะ เดือดมากแน่ๆเลยโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห คุณตำรวจสู้เขาค่ะสู้เขา เอ้า ตำรวจตายแล้ว ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งคนค่ะ เอื้อโอ้โห ถามจริงว่าตำรวจตายหมดแล้วอะฮะ จริงๆด้วยทุกคน ไม่มีใครเหลือรอดอยู่เลยถึงเวลาแล้วที่ฉันจะต้องลงมือสินะตายหรือยังยังหรอ นี่ตายแล้ว ตอนนี้นะคะตายไปแล้วสามคนนะคะอีกแค่หนึ่งคนหรอนี่ไงอือ อือ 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 อือตายหรือยังตอนนี้คือปอไม่เจอบอสเลยอะ่ะเดี๋ยวปอขอตามหาไอ้บอสคนนั้นก่อนนะคะว่ามันหายไปไหนนะคะไหนวะ เฮ้ยบอสหายไปไหนอะ่ะเฮ้ยเราเจอบอสแล้วค่ะเฮ้ยนี่แน่นี่แน่ตายซะ อือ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  อือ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 ตอนนี้เหลือแค่ไอ้ลูกหมาอือเรียบร้อยเราทำสำเร็จแล้วเหรอโหเพื่อนๆดูตรงนี้สิคะว่าอีกแค่ทีเดียวเนี่ยปอก็ตายแล้วนะคะเราเนี่ยได้ล้างบางนะคะไอ้พวกนี้จนหมดแล้วแต่ก่อนอื่นนะเดี๋ยวปอขอกลับไปนะคะเพื่อแต่งตัวก่อนแล้วกันนะยันจังฉันเอาผลงานมาให้เธอแล้วทำไมตัวถึงได้หนักขนาดนี้เนี่ยยันจังเธอดูนี่สิว่าฉันน่ะอุ้มใครมาเอ้ยโคตรหนักเลย เอ้ายันจังยังไม่ตื่นเหรอเนี่ยเดี๋ยวยันจังเนี่ยนะก็คงตื่นมาแล้วก็ช็อกหน้าดูเลยอะที่เราเนี่ยเอาศพของหัวหน้าแก๊งยากุซ่ามาวางไว้ หวังว่าเธอเนี่ยจะ happy นะไปเถอะวันนี้เราอะเหนื่อยมากแล้วรีบกลับไปพักผ่อนก่อนดีกว่าเฮ้ยถึงบ้านแล้วเหนื่อยชะมัดเลยอาบน้ำแล้วก็รีบไปนอนกันดีกว่า ตื้อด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 ื้อสบายใจจังเลยไอ้พวกขยะเปียกตายหมดแล้ว ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ หนูเป็นเพื่อนของยันจังเองค่ะ ฮะ จริงเหรอคะ ยันจังคลอดลูกแล้วเหรอ ตอนไหนคะเนี่ย อ๋อ เมื่อคืนนี้เลยใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปหาเพื่อนนะคะ ขอบคุณที่บอกนะคะ ตอนนี้ยันจังนะคะก็คลอดลูกแล้ว แล้วก็ได้ข่าวว่าลูกสองคนด้วยนะ อุ้ยตื่นเต้นแล้ว เรารีบไปหายันจังกันดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น ยันจังจะมาแล้ว ว้ายตายแล้ว ลูกของเธอเหรอ น่ารักชะมัดเลยอะนี่ ฉันดีใจด้วยนะ ที่เธอคลอดลูกแล้วแหมแหมแหมดูท่าทางแล้วเนี่ย เด็กผู้หญิงคนนี้จะดื้อเหมือนแม่เลยนะหวัดดีโมเอะจัง เธอมาแล้วเหรอ ขอโทษนะที่ตอนเธอคลอดลูกอะ่ะ ฉันไม่ได้อยู่ด้วยเลยอะ่ะ พอดีว่าฉันไม่รู้ว่าว่าเธอจะคลอดเมื่อคืนเนี้ย ไม่เป็นไรหรอกจ้าโมเอะจัง แค่เนี้ยฉันก็ดีใจแล้ว แล้วนั่น เธอทำอะไรลงไปน่ะ ก็ไอ้นี่ไงที่มันทำร้ายเธอใช่ไหมล่ะ ตอนเนี้ยไอ้พวกแก๊งสูทดำเนี่ยมันตายหมดแล้วเธอ เธอจัดการคนเดียวเลยเหรอ แล้วนี่เธอรู้เรื่องของฉันหมดแล้วใช่ไหม ก็ใช่นะสิ ฉันรู้เรื่องเธอหมดแล้ว แต่ว่าไม่เป็นไรนะ ยังไงแล้วอะเธอก็เป็นเพื่อนของฉันอยู่ดี ขอบคุณมากๆเลยนะโมเอะจัง ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายอะนะ ฉันน่ะก็จะเป็นคนช่วยเธอเองนะ เดี๋ยวฉันน่ะจะไปทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็มาช่วยเธอเนี่ยเลี้ยงลูก เธอไม่ต้องกังวลนะ ฉันน่ะดีใจจังเลยที่ได้เป็นเพื่อนกับเธอโมเอะจัง ไหน ฉันขออุ้มหลานหน่อยนะ อุ๊ยดูนี่สิ นี่เป็นครั้งแรกของฉันเลยที่ได้อุ้มเด็กน่ะ ฉันดีใจนะ ที่เธอไม่รังเกียจฉัน และเรื่องราวระหว่างโมเอะจังแล้วก็ยันจังก็ได้ผ่านไปได้ด้วยดี ยันจังได้มีความสุขกับลูกของตัวเอง และก็คอยมีโมเอะจังคอยอยู่ข้างๆไม่ไปไหน ส่วนโมเอะจังก็ไปเรียนปกติ แต่ว่าก็ต้องหางานพาร์ทไทม์ทำเพื่อช่วยยันจังเลี้ยงดูเจ้าเด็กสองคนนี้ วันนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน